กราบสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมครับ Lucky เจ็ดแปดเก้า ฮะ แล้วก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko ฮะ โอ้โห Lucky เหมือนกันเลย วันนี้มีของนำโชค เพราะเนโกะนำโชคครับผม เนโกะนำโชคนะ มาดูกันว่า bet สามสิบไปเลย ตอนนี้ bet สามสิบฮะ bet สามสิบไปก่อน bet สามสิบไปก่อน มาโอ้โห ดอก ก็ไหลยาวอยู่นะ ก็ไหลดีเหมือนกันนะเนี่ย ก็ไหลดีเหมือนกันนะ มาเรื่อยๆครับผม มาโอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้คูณอีกสี่ครับ ดอกนี้คูณอีกสี่ครับ มาโอ้โห วายเข้าด้วย วายเข้าด้วย มาดอกนี้โอ้โห คูณสี่ยาวๆว่ะ คูณสี่ยาวๆเลยอย่างงี้ คูณหกครับ ตอนนี้คูณหกครับ ฟังไม่เข้า free spin เลยก็ ยังไม่เข้า free spin เลยครับผม รางวัล mega ก็มาแล้วยังไม่เข้า free spin เลย มาว่ะ อ่าคูณ โอ้โห คูณแปด คูณแปดด้วยตอนนี้คูณแปดไป คูณแปดไป รางวัลก้อนโตครับผม รางวัลก้อนโตไปเลย รางวัลก้อนโตไปเลย มา bet ห้าสิบ bet ห้าสิบ ตอนนี้ bet ห้าสิบครับผม มา free spin free spin free spin เข้าแล้ว free spin เข้าแล้ว มาดูดิ free spin ใน bet ห้าสิบมันจะ มันจะโหดไหม มาดูกัน โอ้โหคูณสี่ คูณสี่ไปก่อน คูณสี่ไปก่อน เอาตัวคูณไปก่อน ตอนนี้เอาตัวคูณไปก่อนนะ อ่า ตัวคูณกันไปก่อนนะ ตัวคูณกันไปก่อน มาเหลืออีกแปดที เหลืออีกแปดที มาโอ้โห คูณแปดแล้วตอนนี้โอ้ยวาย อยากได้วาย คูณแปดแล้ว โอ้ย คูณแปดแล้วก็นิ่ง คูณแปดแล้วอย่านิ่ง มาคูณสิบครับผม ขอหนักๆสักดอก ขอหนักๆสักดอก พัดหนักๆเลย พัดหนักๆ โอ้โห เอาว่ะ พัดก็หนักอยู่นะ พัดก็หนักอยู่นะ มา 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 อ้าวโหโห จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้อย่างสวย อย่างสวยครับ อย่างสวยครับ อืม ดอกนี้โหดจัด โหดจัด โหดจัด เออโหย มาว่ะ เอายาวๆเลย ยาวๆเลย ไหลยาวเลยอย่างนี้ ไหลยาวเลยดิอย่างนี้อ่ะ โอ้โห ไหลยาวจัด ไหลยาวจัด สามพันครับผม รางวัล super mega super mega มาตอนนี้คูณสิบสี่ครับ คูณสิบสี่ครับ คูณสิบสี่แล้วขอเน้นๆสักดอก ขอเน้นๆสักดอก ขอเน้นๆสักดอก โอ้โห คูณสิบหก คูณสิบหกก็ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ สามพันหกครับ ตอนนี้สามพันหกฮะ มา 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 มาไหลกันยาวๆ มันต้องไหลยาวๆแล้ว โอ้โห เต็มแถว เต็มแถว เต็มแถวเอาหน่อยวะ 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 ซูชิ โอ้โห ดอกนี้ วายเข้ามาด้วย วายเข้ามา วายเข้ามา วายอีกตัวหนึ่ง วายอีกตัวหนึ่ง free spin แล้วด้วย ตอนนี้ free spin แล้วด้วย free spin แล้ว อือหือ มาโอ้โหพัดครับพัดครับพัดครับดอกนี้พัด พัดพัดสะบัดเลยพัดสะบัดเลย มา free spin สิบสองครั้ง ดอกแรกไม่เป็นไร ดอกต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง มาว่ะมาว่ะ มาว่ะ โอ้โหพัดด้วยตอนนี้พัดแต่เบาว่ะพัดแต่เบาว่ะพัดยังเบาอยู่นะพัดยังเบาอยู่นะพอคูณสี่คูณสี่ยังเบาอยู่คูณหกครับ มาตอนนี้คูณหกแล้วโอ้โหซูชิตัวแพงอยู่ตัวแพงอยู่ อือหือขาดตัวเดียวเองขาดตัวเดียวเอง มาเลยเลยตอนนี้คูณสิบ คูณสิบครับผมคูณสิบฮะ มา มามาเหอะมาเหอะมาเหอะ มาเหอะว่ะมาเหอะว่ะ มาเถอะว่ะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นิ่งเลยนะคูณสิบแล้วนิ่งเลยนะ คูณสิบแล้วนิ่งเลยนะ คูณสิบสองครับดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายก็ยังนิ่งอยู่ดอกสุดท้ายยังนิ่งอยู่รางวัลรวมตานี้แค่พันเดียวว่ะ ตานี้แค่พันเดียวว่ะอ่ะวัดดวงครับผมเกมวัดดวงฮะโอ้โห bet ร้อยด้วยตอนนี้ free spin เข้าเปล่า ยังไม่ใช่ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวนี้มันต้องตัวถัดไป ตัวถัดไปก็ยังไม่ได้มันจะร่วงลงมาแทน มันจะร่วงลงมาแทนนะ อ้าวมันก็ยังไม่มาว่ะโอ้โหเข้ายากนะเข้ายากเหมือนกันนะ เข้ายากเหมือนกันนะเนี่ยอ้าว free spin เข้าแล้วฮะจังหวะนี้ free spin เข้าไปแล้วอือหือพัดด้วยเมื่อกี้ free spin กับ bet ร้อย free spin กับ bet ร้อยครับ free spin กับ bet ร้อยนะ มาดอกนี้โอ้โห คูณสี่คูณสี่แล้วตอนนี้คูณสี่แล้ว คูณหกครับ คูณหกแต่นิ่งอยู่ คูณหกแต่นิ่งอยู่คูณสิบไป มา ลงสักลงสักดอกเออ ตอนนี้คูณสิบสองคูณที่ขาดพัดตัวเดียวขาดพัดตัวเดียวเลย มาหน่อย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  อือหือขาดตัวเดียวอีกแล้วทำไมวะละทำไมวะน่ะ มาคูณสิบสองก็ คูณสิบสี่คูณสิบหกแล้ววะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง <coughs> คูณสิบแปดครับ คูณสิบแปดมาคูณยี่สิบสองฮะ คูณยี่สิบสองไปแล้วคูณยี่สิบสองไปแล้ว โอ้โหสองพันสองสองพันสองรอบนี้สองพันสองนะ รอบนี้ก็เดือดอยู่นะรอบนี้ก็เดือดอยู่นะ รอบนี้ก็เดือดอยู่นะอือคูณสะบัดเลย คูณสะบัดเลยมันต้องเข้าสักดอกละเออ เออให้มันรู้ว่ามันคูณคูณได้เยอะจริงเปล่ารอบนี้ก็ห้าร้อยก็ได้อยู่นะ อืม ก็ยังยังไม่หนักเท่าไหร่ รอบนี้แค่สี่พันห้ายังไม่หนักเท่าไหร่ ขอ bet สองร้อยสักสักหน่อยเถอะวะ ขอ bet สองร้อยโอ้โหคูณอีก โอ้เท่าไหร่ครับเนี่ยหมื่นหนึ่งครับ ยังไม่เข้า free spin นะ โอ้โห ดอกนี้หมื่นหนึ่งยังไม่เข้า free spin ครับ super mega ไปเลย super mega ไปเลย มาอีกสักนิดเลขขอเลขกลมๆ ขอเลขกลมๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพัดด้วยรอบนี้ รอบนี้ free spin free spin ฟรีโอ้ย free spin มาว่ะ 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 อีกสิบที ดอกแรกไม่เป็นไร ดอกต่อไปซูชิมา อ่า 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 เอาหน่อย เอาหน่อย เอาซูชิว่ะ โอ้โหเฮ้ย อันนี้เริ่มมาว่ะ ตอนนี้เริ่มมาว่ะ ตอนนี้เริ่มมาว่ะ แต่คูณหกอยู่นะครับ คูณหกอยู่นะ คูณหกอยู่นะ พัด พัดล่วงลงมาเปล่า พัดจะมาหรือเปล่า พัดจะมาหรือเปล่า พัดยังไม่เกิด พัดยังไม่มาครับ พัดยังไม่มานะ เอ้ย ซูชิ ซูชิไปก่อน พัดยังไม่มา โอ้โห ขาดพัดตัวหน้าตัวเดียว ตัวแพงๆไม่อยากจะให้ สี่พันสี่ครับ สี่พันสี่ก็ ก็ได้อยู่นะ ก็รวยอยู่นะ ตอนนี้คูณแปดครับ ตอนนี้คูณแปดแล้ว ขอหนักๆสัก สักดอก จะภาคภูมิใจ มา มาว่ะ มาเอาหน่อย เอาหน่อย เออ ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายคูณสิบหกไปเลย ดอกสุดท้ายคูณสิบหกไปเลยครับ อือหือ โอ้โห รางวัลรวม รางวัลรวมแปดพันห้าว่ะ รางวัลรวมแปดพันห้าว่ะ โอ้โห วันนี้มาสามหมื่นหนึ่งว่ะ สามหมื่นหนึ่งว่ะ ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่านะ หรือโลภมากจะลาภหายเอา งั้นก็ฝากขอกด ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วย ติดตามชมต่อได้ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ